สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับนะทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ช่องทนายคลายทุกข์ก็มาพบกันกลางคืนนะฮะ ปารีนาจะติดคุกไหมโอ้โห ผมว่ายากนะ เพราะปารีนาเนี่ย นะเธอพูดอยู่คำหนึ่งเป็นวลีเด็ดมากเลยครับ เอ๋ปารีนาเด็กใครก็เด็กลุงป้อม ลุงป้อมยังมีอิทธิพลทางการเมืองมากนะครับ จะบอกให้นะครับ มากเลยครับ ผมมีเพื่อนอยู่นะครับ ในพรรคพลังประชารัฐก็มี แกยังมีอิทธิพลและมีทรงอิทธิพลมากเลยนะครับนะมากๆเลยแกเป็นเนี่ยนะเป็นคนที่แบบเขาเรียกอะไรเหมือนเขาเรียกอะไร เจ้าของพรรคตัวจริง ระยะหลังๆมาเนี่ยนะผมคุยกับนักการเมือง วันนี้ก็คุยกับนักการเมืองพรรคหนึ่งพรรคฝ่ายค้านเขาบอก พรรคการเมืองทุกพรรคมันมีเจ้าของ มีเจ้าของพรรคหมดอ่ะ เหมือนเจ้าของบริษัท วันนี้คุยกับนักการเมืองหลายคนนะ นะอย่างพลังประชารัฐเนี่ยมันก็มีเจ้าของ เจ้าของพรรคนี่ก็คือลุงป้อมนี่แหละเจ้าของพรรคตัวจริง นะเจ้าของพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยมันอยู่เบื้องหลังมันไม่ได้ปรากฏอยู่ข้างหน้า พรรคฝ่ายค้านก็มีเจ้าของก็รู้กันอยู่พรรคเพื่อไทยใครเป็นเจ้าของก็รู้มันมีเจ้าของ บางคนบอกพรรคการเมืองเป็นสถาบันผมไม่เชื่อครับ สถาบันอะไร มันพรรคการเมืองก็คือบริษัทนะบริษัทซึ่งมีวัตถุประสงค์ทางการเมืองทำยังไงก็แล้วแต่ให้ได้มาซึ่งอำนาจทางการเมือง หลังจากนั้นก็มาถอนทุนทั้งนั้นนะครับ นะหลายๆพรรคเป็นแบบนี้หมด วันนี้ผมก็คุยกับนักการเมืองนะทุกพรรคหลายๆพรรคการเมืองมีเจ้าของหมด เจ้าของตัวจริงไม่มีชื่อเขาสนับสนุนอะไรอันดับแรกเลยเรื่องเงิน เงินสำคัญที่สุดในการเล่นการเมืองนะถ้าไม่มีถ้าไม่มีเงินไม่สามารถเล่นการเมืองได้ มันต้องมีเงินพรรคใหญ่ๆเนี่ยนะไม่ต้องอะไรอย่างพลังประชารัฐเพื่อไทยเนี่ยเงินจะมาเล่นจะทำการเมืองขนาดนี้ต้องเป็นหมื่นล้าน ต่ำกว่าหมื่นล้านอยู่ไม่ได้หรอกหัวหน้าพรรคนี่ต้องมีเงินเยอะเป็นระดับหมื่นล้าน นะแต่เงินพวกนี้มันจะอยู่กับใครอยู่กับ นายทุนคนไหนอะไรเงี้ยนะแต่มันมีเจ้าของพรรคการเมือง นะครับ นะนี่คือเรื่องจริงนะอิ๋ว <laughs> นะมันก็คือบริษัทอย่างหนึ่งนะ นะพออะไรมาถึงจุดหนึ่งก็เปลี่ยนรัฐมนตรีนี้ออกคนนี้เข้าอะไรต่างมาก็เปลี่ยนกันดำรงตำแหน่ง นะครับนี่คือประเทศเรานะไอ้อุดมการณ์ทางการเมืองอะไรไม่มีแล้วครับมีแต่ตอนหาเสียงเวลาหาเสียงก็หลอกลวงประชาชนไปผมจะทำเพื่อประชาชนนะอะไรต่างๆจะเพื่อประชาชน แต่พอเป็นนักการเมืองเสร็จแล้วมันก็ทำตัวเพื่อตัวมันทั้งนั้น หลายๆพรรคเป็นงั้นผมไม่ได้บอกพรรคไหนนะพอพูดปุ๊บเป็นไงแจ้งจับ แจ้งจับพรบคอมหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาไอ้พวกนี้มันมีอย่างเดียวนะคือใช้กฎหมายปิดปาก บางคนเนี่ยอยู่พรรคฝ่ายค้าน ย้ายไปอยู่พรรครัฐบาล นะครับนะพอย้ายเรียบร้อยโดนพวกกองเชียร์ พรรคฝ่ายค้านด่ามันก็ฟ้องหมิ่นประมาทท่านดูปิดปากซะนี่ขนาดมาจากประชาชนมาจากการเลือกตั้งนะพอย้ายพรรคจากฝ่ายค้านรัฐบาลมันก็ฟ้องหมิ่นประมาทคือเดี๋ยวนี้มันเอากฎหมายหมิ่นประมาทไปปิดปากใครที่วิพากษ์วิจารณ์เพื่อจะได้หยุดพูด สื่อมวลชนบ้างใครจะใครวิพากษ์วิจารณ์มันก็ฟ้องหมิ่นประมาทปิดปากนะ คนที่ฟ้องหมิ่นประมาทอะไรต่างๆเนี่ยทางด้านการเมืองเนี่ยส่วนใหญ่มันต้องการปิดปากนะอย่าพูดถึงเรื่องของกู นะกูไม่อยากให้มึงพูดก็ฟ้องฟ้องฟ้องหลายคดีไอ้คนโดนฟ้องก็กลัว นะครับ นะครับกฎหมายหมิ่นประมาทเนี่ยเดี๋ยวนี้มันใช้เพื่อปิดปากไม่ให้ไม่ให้แสดงความคิดเห็นทางการเมือง นะครับก็เป็นเรื่องที่อัปยศมากนะครับนี่พูดถึงเรื่องการเมืองนะอาจารย์ไปสะสางเรื่องปารีนาให้หน่อยโอ้โหผมไม่อยากไปเสือกเรื่องชาวบ้าน เขามีวีระสมความคิดวันนี้ก็ไปตามแล้วก็บอกว่า นะไปร้องเรียนเรื่องปารีนาเกี่ยวกับการยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินสามปีไม่คดีไม่คืบ นะเขามีวีระสมความคิดดูแลอยู่แล้ว นะเราก็ไม่อยากไปเสือกเยอะ เสือกมากเขาก็หาว่าไปโหนกระแสโหนนั่นผมก็ยอมรับว่าโหนครับ การโหนกระแสหมายถึงการเอาประเด็นสาธารณะ ที่สังคมสนใจเอามานั่งวิเคราะห์เจาะลึกในมุมมองของเรา นะอาศัยประสบการณ์การเป็นทนายความสามสิบห้าปีก็มาวิเคราะห์เจาะลึกให้พี่น้องประชาชนการโหนแบบนี้โหนกระแสเกาะกระแสและประชาชนได้ประโยชน์โหนไปเถอะครับ เสือกในการช่วยเหลือประชาชนแบบอัจฉริยะพูดเสือกเถอะครับ ถ้าเสือกแล้วประชาชนได้ประโยชน์เสือกเถอะครับ ประจานคนชั่วคนเลวถ้าประจานแล้วสังคมได้ประโยชน์ประจานเถอะครับ ผมไม่ผมไม่แคร์แล้วครับกฎหมายหมิ่นประมาทพรบคอมตามสบายนะครับคุณพ่อจะฟ้องทั้งหมื่นคดีแสนคดีก็ตามสบายนะคุณพ่อ ตำรวจไม่มีทางจับคนฆ่าน้องชมพู่ได้หรอกนะอ่านะอ่าก็มาก็ก็ว่ากันไปนะ นะสังคม คดีเอปารินาชาติหน้าถึงศาล ผมบอกเลยยากตราบใดที่รัฐบาลยังมีอำนาจอยู่เนี่ยคดีเอปารินาจะไปถึงศาลยาก ให้เรานั่งด่าเช้ากลางวันเย็นก็ยาก นะผมบอกเลยง่ายๆนะเพราะอะไรนะมันมันมันต้องมีการทำให้มันช้า นะส่วนใครจะทำให้ช้าเนี่ยผมไม่กล้าบอกอะพอบอกปุ๊บไงแจ้งความจับ นะใส่ร้ายเจ้าหน้าที่เอาง่ายๆแล้วกันนะมีคนทำให้มันช้าแต่ผมไม่รู้ว่าแต่ผมรู้ว่ามันเป็นใครทำให้มันช้า แต่พูดไม่ได้พูดไปมันก็แจ้งความจับ ติดคุกอะ เอาเป็นว่าคดีเอปรินาเนี่ย เท่าที่ผมทราบมานะมีคนทำให้มันช้าแต่ผมไม่บอกว่าใคร นะชาติหน้าถึงศาล ถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนรัฐบาลมีทางถึงศาลเนี่ยผมบอกเลยแต่จะเกี่ยวข้องกับใครอย่างไรนั้นผมไม่ขอพูดพี่น้องเดาเองเลยนะเดาแม่นเลย การเป็นคดีความตอนนี้นะครับนะไม่ว่าคุณจะมีคดีอะไรแล้วแต่ถ้าคุณมีเส้นมีสายนะมันก็แบบมีชัยไปกว่าครึ่ง นะตัวบทกฎหมายพยานหลักฐานเนี่ยนี้มันก็ไม่พอนะครับคือในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันมีพวกนักกฎหมายวิ่งเต้น ทำให้กระบวนการยุติธรรมบิดเบี้ยวมันเยอะ มีเงินมีเส้นทุกอย่างเปลี่ยนพยานก็กลับคำให้การวันนี้ก็มีที่อยุธยาที่โรงพักแห่งหนึ่งในจังหวัดอยุธยาก็ปรากฏว่าไง ลูกความผมโดนยิงครับที่เข้าซี่สะโพกครับโดนข้อหาพยายามฆ่า วันนี้ลูกความโทรมาบอกครับอาจารย์ครับผมได้ค่าเสียหายมาแล้วห้าแสนเดี๋ยวตำรวจอ่าบางคนบางโรงพักก็จะทำให้สำนวนอ่อน นะครับนะคนที่ยิงเนี่ยพยายามฆ่าก็อาจจะกลายเป็นเรื่องของการอะไรเข้าใจผิดไป <laughs> แต่ลูกความผมได้ห้าแสนเรียบร้อยแล้วเขาแฮปปี้เขามีความสุข เขาโทรบอกอาจารย์ครับขอบคุณมากที่อาจารย์ช่วยเหลือ ผมก็ดีใจด้วยลูกความผมได้ห้าแสนถูกยิงเข้าไปแต่มันไม่ตายเข้าแถวๆสะโพก นะพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาพยายามฆ่า ปรากฏลูกความผมได้ห้าแสนเรียบร้อยแล้วสถานการณ์จะเปลี่ยนอาจจะกลายเป็นเรื่องเข้าใจผิดเข้าใจผิดก็จบกันสั่งไม่ฟ้อง นะแต่ก็ทำยังไงผมไม่ไม่อยากพูดแล้วกันเดี๋ยวก็เป็นไงโดนฟ้องอันนี้เรื่องจริงเลยครับคดีจริงๆอะไรต่างๆจริงหมดเลยรับห้าแสนสบายครับ พยายามฆ่าคดีก็อาจจะ ไปไม่ถึงศาลหรือเปล่า คือทุกวันนี้ก็บอกแล้วเรามีเงินมีเส้นเนี่ยทุกอย่างครับมันก็ไปไม่ถึงศาลมีเงินมีเส้นจำผมพูดไว้ เปลี่ยนไปหมดครับ คดีดังๆไอ้พวกเครื่องสำอางทั้งหลายเห็นนะเครื่องสำอางคดีที่เกี่ยวกับเรื่องออยไอ้พวกนี้นี่เงินเงินเยอะ ไปไม่ถึงศาลแล้วครับเราดูคดีเครื่องสำอางจับข่าวใหญ่โตนะเครื่องสำอางอาหารเสริมพวกออยเนี่ยมันรวย พรรคพวกผมเป็นเจ้าของธุรกิจก็บอกว่าเวลาโดนจับอะไรต่างก็เคลียร์เจ้าหน้าที่ก็จ่ายเงินไป จบไม่ถึงศาลครับ สังเกตนะเวลาจับเนี่ยจับพวกเครื่องสำอางอาหารเสริมอะไรต่างๆพวกนี้คดีไม่ถึงศาล เรามีเงินเราก็สามารถจะทำให้กระบวนการยุติธรรมบิดเบี้ยวได้อันนี้อันนี้เรื่องจริงอันนี้คนที่เขาต้องจ่ายมาแล้ว นะครับมีหลายคดีโอ้โหดูเป็นข่าวใหญ่โตสุดท้ายไปไม่ถึงศาลแล้วครับ คดีรถหรูอย่างเงี้ยรถนำเข้าซุปเปอร์คาร์ผู้ต้องหาเป็นเศรษฐีไปไม่ถึงศาลแล้วครับ นะครับถ้าหลักฐานมัดแน่นก็ทำให้มันช้าซะขาดอายุความจบ พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาสมมตินะนะ แจ้งข้อหาว่าฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนพอไปถึงอัยการกลายเป็นฆ่าคนตาย ตามมาฆ่าคนตายโดยไม่ไตร่ตรองไว้ก่อนฆ่าคนตายธรรมดา ความเห็นไม่ตรงกันก็ต้องส่งไปแล้ว ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่าผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคก็ ดึงคดีกันมา ชาติหน้าจะมีการฟ้องก็ทำให้ฟ้องคดีไม่ได้ผู้ต้องหาที่ฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนก็ก็ พลิ้วออกไปนี่คือวิธีการเนี่ย นะครับหรือไม่ก็ทำให้มันฟ้องไม่ทันนะ ลองขอความเป็นธรรมไปที่อัยการสอบเพิ่มแล้วก็ค้างปล่อยขาดอายุความนี่คือชีวิตจริงมันต้องมีเส้นมีเงินหมด เพราะฉะนั้นเราต้องมีพรรคมีพวกมันจำเป็นมากเรื่องจริงครับ ความรู้กฎหมายคำพิพากษาฎีกาไม่พอเดี๋ยวนี้พยานกลับคำให้การเงินมาก็เปลี่ยน ขนาดมีคลิปเสียงมีภาพวิดีโอมันยังบอกไม่ใช่เสียงมันเลย มันไม่ใช่ง่ายนี่กระบวนการยุติธรรมเอายากเอาผิดเจ้าหน้าที่ก็ยากอะไรทุกอย่างยากมันมีเงินเส้น ทำให้ ผลของคดีเปลี่ยนหมดอันนี้คือเรื่องจริงครับคล้ายกดกระดิ่งกราบขอบพระคุณมากและช่วยกันแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับรักทุกคนนะครับ อืม